สวัสดีช่วงเช้าครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนบ้านสวนโซล่าเซลล์ครับ นี่ช่วงเช้าๆประมาณ 7 โมงนะครับผมนั่งกินกาแฟอยู่ตรงนี้ นะครับหลังจากที่ ตื่นหุงข้าวนะครับล้างจาน แล้วก็ก่อไฟไว้นะฮะก็จะมานั่งจิบกาแฟอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยไปทำ อะไรต่างๆนะฮะ อันนี้มีกล้วยนะให้ดอนนะ วันก่อนดอนมา หาให้กล้วยแต่ดอนลืมมาไปนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันนะฮะ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อันนี้ชุดจุดวางแผงโซลาร์เซลล์นะครับทั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้กับตัว ห้องออฟฟิศเองแล้วก็ตัวบ้านเองบ้าน2แผงนะ450 วัตต์นะแล้วก็ตัวนี้400 วัตต์นะครับ มะม่วงครับมันไม่ใช่ฤดูมันแล้วนะแต่มันก็ยังออกครับนี่เดี๋ยวค่อยมาห่อนะฮะ ตรงไหนจะมีผึ้งอยู่นะเนี่ยนู่นครับผม มีรังผึ้งอยู่ นี่ น้ำดอกไม้พันสีทองครับนี่ ออกตั้ง4ลูกเนี่ย ไปฝั่งนู้นกันครับ ดอกนี้กำลังบาน สวยนะครับ ทำให้สีสันบ้านสวยเลยทองอุไรครับนี่ อันนี้ปลูกเองนะครับ แม่เฮ็ดหยังแม่ เป็นประจำครับแม่ นี่ ทำอะไรครับแม่ แม่ย่างกล้วยนี่แม่ยัวนี่ นี่น่ะ มันจะไม่ร้อนไงฮะ
พอ
เอาใยแมงมุมออกนิดนึง กระเด้าเนาะ เผื่อพลิก
ไม่รู้
กล้วยปิ้งครับ เนี่ยกล้วยปิ้ง กล้วยน้ำว้าที่ มันสุกคาต้นหรือที่มันมีอยู่นะฮะ มีกล้วยติดบ้านเนี่ยถือว่าโอเคมากทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวเขาทำเช้าเช้ากล้วยปิ้งใส่เกลือนิดหนึ่งโอ้โหกิน กลางวันเนี่ยแม่จะไม่กินข้าวเลยถ้าแม่กินกล้วยปิ้งตัวนี้ <laughs> แล้วก็มีนี่ครับ นี่ครับกล้วยหอมครับ อันนี้ก็สุก จะสุกเต็มเครืออยู่แล้วนะครับนี่ อันนี้ทำอะไรอีกได้อะไรอีก โอ้หน่อไม้ แม่ไปสับปลายนาฝั่งนู้นครับ ก็จะสับไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ สับแล้วต้มไว้ก่อนนะครับต้มแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น เราก็ค่อยเอามาแกงเอามาจิ้ม กับน้ำพริกปลาร้าอีกทีนะได้3หัววันนั้นผม รอบที่แล้วผมไปมาได้ 3-4 หัวเหมือนกันมันขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นช่วงหน้าฝนแล้วด้วย ผมไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันเป็น <laughs> หน่อไม้พันธุ์อะไรนะครับ ตัวนี้ แต่มันมีหนามนิดนึง กอเนี่ยปลูกไว้หลายสิบปีแล้วครับยังกินมาได้ทุกวันนี้เลยนะฮะ นี่ครับ เนี่ยมาล้างน้ำก่อน แม่ก็สับไว้
จับตุ่มๆสะกดที่ว่า
เอาไว้จิ้มน้ำพริกเนาะแม่ ไปดูฝั่งนู้นกัน ปิดน้ำก่อน ตอนนี้เติมน้ำขึ้นแทงน้ำนะครับ นี่เพิ่งเติมเอาน้ำใช้ก่อนนะฮะอันนี้แทงสูง3เมตร แทงที่สูง3เมตรอ่ะสามารถเอาไปซักผ้าได้นะครับซักผ้าโดยไม่ต้องใช้ปั๊มอัตโนมัติ ท่อน้ำลงมาเล็กเล็กไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขยายท่อเหมือนที่ช่างตั้มเขาทำที่พาไปดูนะเดี๋ยวจะขยายท่อไปประมาณ4นิ้วลงมานะครับ ช่วยให้ปริมาณน้ำในท่อเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ปลายท่อเนี่ยน้ำก็จะออกเยอะขึ้นนะฮะเดี๋ยวทดสอบทำดูด้วยนะฮะหลายท่านอยากเห็นวิธีทำที่ไปถ่ายของช่างตั้มนะฮะ อันนี้ผมเติมเสร็จนะ เดี๋ยวจะเอาลงไปที่ พอเต็มมันล้นออกนะฮะแต่ว่าผมก็จะปิด เพื่อที่ให้น้ำไปจุดอื่นต่อนะครับ เหล็กแท่งน้ำสูง3เมตรถังน้ำสูง 1,000 ลิตร ใช้หน้า3คูณนิ้วครึ่งนะฮะ ที่ผมใช้อยู่นะอันนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่แอน นิ้วครึ่งหนามมิล5เลยนะ ตอนแรกแค่เมตรครึ่งนะทีนี้ผมต่ออีกนะฮะ อีกเมตรครึ่งเป็น3เมตรนะครับ อนาคตเนี่ยน่าจะ ทำให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็อยากได้อีก1แท้งนะฮะ เดี๋ยวต้อง ทำอีก1ชุดนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่มไปอีก1แท้งเป็น 2,000 ลิตรการเก็บน้ำของเราก็เหมือนแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันทำงานได้เฉพาะช่วงกลางวันเท่านั้นมันเนี่ยปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ข้างล่างหย่อนปั๊ม submerse ไป27 4 28 เมตรนะครับบาดาล5นิ้วลึก39 เมตรนะแต่จุดนี้ได้น้ำดีมากประมาณ20 กว่าเมตรก็เจอน้ำแล้วตอนเจาะเนี่ยผมดูทุกอย่างนะครับตั้งแต่เจาะแล้วก็จนเจาะเสร็จจนเป่าบ่อให้ใส แล้วก็หย่อนปั๊มลงไปเองนะฮะ ตัวนี้ น้ำนี่2 ปีแล้วน้ำไม่เคยขาดเราบริหารเอาด้วยนะไม่ได้เปิดทั้งฤดูกาลนะครับมันจะมีช่วงหน้าฝนที่แบบมีน้ำในสระมีน้ำแล้ว ในสระมีน้ำดีเนี่ยช่วงหน้าฝนใช่ไหมนะครับทีนี้เราก็ หยุดเราเปิดแค่เต็มถังเราก็หยุดเท่านั้นไอ้บี้ อ๋อแกะแบบ <laughs> จากกับมันแกะเลยฮะ งานยังไม่จบนี่ช่างบีครับ เทต่อหม้อไฟเดี๋ยวไปดูโซนนู้น ต่อหม้อไฟโซลาร์เซลล์ที่บ้านหลังน้อยเทเมื่อก่อนผมเทเองนะแต่ทุกวันนี้มีช่างบีให้ช่างบีจัดการเรื่องต่อหม้อไฟเรื่อง เวลางานสร้างที่บ้านช่างบีก็จะ มาทำส่วนนี้นี่ครับช่างบี มีคนถามช่างบีมีช่องไหมไม่มีครับมี Facebook นะฮะแต่ช่างบีก็ไม่ได้ โพสต์งานอะไรเท่าไหร่เนาะ นี่ครับ ต่อหม้อไฟโซลาร์เซลล์ ความสูงได้ 4 เมตรเลยนะครับ ถ้าใช้ ตัวเหล็กกล่องใช้ได้ตั้งแต่2นิ้วนะครับมาวางบนเพจ6นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับถ้าใช้เสา3นิ้วตัว ใช้ตอหม้อตัวนี้ อีกก็ได้นะครับแต่ผมจะทำการเพิ่มปูนหน้างานเองนะครับก็คือขุดให้ใหญ่แล้วก็เพิ่มปูนไปแล้วก็ใช้เหล็ก3นิ้วนะครับกรณีใช้เป็นกล้องเสากล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์นะครับหรือไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นเหล็ก3นิ้วนะครับหรือเสาไฟ บ้านสวนนะครับสูงไม่เกิน3เมตร50ประมาณนั้นก็จะทำการลงตอหม้อตัวนี้ก่อนแล้วก็ ใส่ปูนรอบอีกทีนะครับแต่ถ้าเสา ไฟโซลาร์เซลล์กัลวาไนซ์2นิ้วไม่ต้องใส่ปูนอีกเราขุดไปเราวางตอหม้อนี้ได้เลย นี่เรียบขึ้นเนาะบีเนาะ ใช้ตัวน้ำมันเครื่อง
ตัวนี้น่าจะโดนฝนประมาณนี้
ไม่เป็นไรยิ่งโดนฝนมันก็ต้องโดนแล้วให้โดนน้ำมันก็จะแข็งแรงเนี่ยมันจะเรียบขึ้นตัวนี้ เคลือบด้วยสวยนะนี่ เคลือบด้วยน้ำมันเครื่องอยู่ใต้นั้นนะอยู่ใต้ไอ้คอมเพรสเซอร์แอร์ แค่ทาเนาะ นี่ครับช่างบีกรีดยางอยู่ตรงนี้สวนญาติกันนะครับญาติกัน นี่ครับ ก็มีหินมีอะไรเวลามีงานเทช่างบีก็จะมาเท นะตรงนี้เป็นส่วนของโซน งานเทตอหม้องาน โครงสร้างโซลาร์เซลล์ฮะก็เป็นสวนไปนะครับนี่ครับ พามาดูมุมนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาไปใช้ดูแท้งน้ำนะครับถ้ามีบาดาลโซลาร์เซลล์อยู่แล้วท่านเติมแท้งสูง3เมตรขึ้นไปเนี่ย ในรัศมีการใช้ในบ้านสวนรอบสระท่านไม่ต้องใช้ปั๊มอัตโนมัติอีกท่านเดินท่อน้ำให้ใหญ่ท่อน้ำออกมาใช้ให้ใหญ่ขึ้นนะฮะขยายเลยจาก2นิ้วเป็น3นิ้วเป็น4นิ้วลงมา แล้ววิ่งอีกสัก2เส้นนะครับแล้วก็ ค่อยซอยย่อยไปใช้ตามจุดต่างๆนะครับเป็นก๊อกห้องน้ำล้างจานไปต่างๆนะฮะ อันนี้โซนตรงนี้นะ อันนี้ที่เผาถ่านนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เผาเลยเพราะว่าเราไม่ได้ตัดไม้ไว้เพราะว่ามีไม้ยูคาอยู่ข้างนาอยู่ปกติก็จะตัดแล้วให้มันแห้งเอามากองแล้วก็จะไปเผา แต่งานติดตั้งออกตลอดครับช่วงนี้นะฮะนี่บรรยากาศบ้านสวนครับ ช่วงนี้แม่บ้านไม่อยู่ครับ นะฮะพอดีแม่บ้านอยู่ก็จะทำกับข้าวนะฮะ นี่แม่ก็จะมาแต่เช้านะฮะ นี่ก๊อกถังน้ำนะเปิดให้ดู นี่ครับ ถังน้ำสูง3 เมตร นะครับถ้าเราเพิ่มท่อน้ำออกให้มันมากกว่านั้นปริมาณน้ำตรงนี้ก็จะไหลมากขึ้น นี่ก๊อกติดไว้3ตั้งแต่มาเลยครับ 4-5 ปีแล้วจุดนี้ นะฮะ สี่หุน นะครับสี่หุน อันนี้แม่เพิ่งปลูกวันนี้ นี่ปึงดำ มันรอดแล้วด้วยนี่มันรอดเร็วจัง แมงลักใส่ตัว ขนมจีนฮะแกงต่างๆอะโวคาโดผมนะครับอะโวคาโดผม โตแล้วนะโตแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วกล้วยไปชิมก่อน นี่ครับ แม่ก็จะกินคงไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วแหละกินกล้วยขนาดนี้นะ อร่อย ฝั่งบ้านครับ เรามีกล้วยสุกกินเรามีหน่อไม้กินเรามีปลากินในสระมีปลา นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะฮะวันนี้พามาดูบรรยากาศช่วงเช้าเป็นแบบนี้ทุกวันครับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ